ต่อไปนะคะเราจะพิสูจน์เส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีนะคะ จากทฤษฎีบทที่ว่าเส้นสัมผัสวงกลมจะต้องตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส ถ้าดูจากรูปข้อนี้นะคะ เราก็จะกำหนดให้เส้นตรง AB เนี่ยสัมผัสกับวงกลม O ที่จุด P ก็คือจุดนี้เป็นจุดที่สัมผัส แล้วเราต้องการพิสูจน์ว่าส่วนของ เราต้องการพิสูจน์ว่าเส้นตรง AB เนี่ยตั้งฉากกับ OP ก็คือสองเส้นนี้ตั้งฉากกัน พิสูจน์ เนื่องจากเส้นตรง AB สัมผัสกับวงกลม O ที่จุด Q เอ้ย ที่จุด P เราจะได้ว่าจุด P เนี่ยจะเป็นจุดจุดเดียว ที่อยู่บนเส้นตรง AB และอยู่บนวงกลม ก็คือจุด P จุดเนี้ยเป็นจุดเดียวที่อยู่บนเส้นตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดเดียวที่อยู่บนวงกลม O อีกด้วย เราก็จะให้จุด Q เป็นจุดบนเส้นตรง AB ที่ไม่ใช่จุด P แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง OQ ก็คือเส้นนี้ เราก็จะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง OQ มันจะตัดวงกลม O ที่จุดจุดหนึ่ง จากรูปก็คือจุดอะไรคะ ก็คือจุด R นั่นเอง คือจุดนี้ เราก็จะเห็นว่า OQ เส้น OQ เส้นนี้ มันจะไปเท่ากับ OR บวกกับ RQ ก็คือเรามอง OQ เป็นสองส่วนเนาะ ก็จะได้ว่า OQ เท่ากับ OR บวก RQ ดังนั้น OQ จะมากกว่า OR และเนื่องจากส่วนของเส้นตรง OP และส่วนของเส้นตรง OR สองเส้นนี้ OP กับ OR มันเป็นอะไรของวงกลมคะ เป็นรัศมีของวงกลม เราก็จะได้ว่า OP เท่ากับ OR เพราะมันต่างเป็นรัศมีเหมือนกัน ก็จะทำให้ได้ว่า OQ เนี่ย OQ จะต้องมากกว่า OP ด้วย ก็คือเราเอาสรุปจากบรรทัดเนี้ยมาสรุปใหม่ เพราะว่า OP กับ OR ของเราเท่ากัน และในทำนองเดียวกัน เราก็จะได้ว่า ส่วนของเส้นตรงทุกเส้นที่ลากจากจุด O ไปยังจุดใดๆ บนเส้นตรง AB ที่ไม่ใช่จุด P ก็จะยาวกว่าส่วนของเส้นตรง OP เสมอ จากตรงนี้นะคะที่เราได้เนี่ย เราก็จะทำให้เรารู้ว่ายังไง OP เนี่ยมันก็สั้นกว่า OQ แล้วก็ถ้าเราจำได้เนาะจะใช้สมบัติทางเรขาคณิต เราก็จะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง OP จะตั้งฉากกับเส้นตรง AB นั่นคือ เส้นตรง AB ก็จะตั้งฉากกับเส้นตรง O ส่วนของเส้นตรง OP นั่นเอง และอีกทฤษฎีบทหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีนะ